เดินทางมาฮอดก็เห็นพ่อแม่พี่น้องชาวเผ่าบลู
สิมัน
นี่พุ่นเนาะ แล้วก็พักบ่นี่พักบ่ ลงไปสิละไปไกล
โอ้มาหมดเฮือนเลยเนาะ
มาหมดเลย
<laughs> มาหมดเฮือนเลย โอ้ทีมงานอยู่แต่พุ่นละ มื้อนี้ชุมเฮาสิไปหมู่บ้านชนบทหมู่บ้านลึกลับ ไปกับทีมงานบ่าวจอย แล้วก็สาวภูไทคนไกลบ้านบ่าวจอยชนบทลาว ตอนนี้อยู่ระหว่างการเดินทาง สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบกับบ่าวสิท มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเลาะหมู่บ้านชนบทหมู่บ้านลึกลับ ไปเลาะเขตบ้านดงเนาะจนไปซอดเซโปนมากับทีมงานทางหลังผม
สบายดี
สบายดี
บ่าวจอยชนบทลาวกับสาวภูไทคนไกลบ้าน
พา
ตอนนี้อยู่ระหว่างทางตอนนี้พี่น้อง
ทางก็ลำบาก
ทางเปื้อนอะไรเมื่อกี้นี่สาวภูไทเพิ่นเก็บภาพบรรยากาศให้แล้ว เอาเฮาบ่เว้าหลายเนาะตอนนี้เฮาไปเบิ่งก่อน ไปเลาะว่าสิฮอดบ้านใดบ้านใดมื้อนี้ ไปลุยนำกัน
เดินทางมาฮอดก็เห็นพ่อแม่พี่น้องชาวเผ่าบลู
สิมันก้นมันบ่
เฮ็ดหยังอยู่นี่
คนมัน
โอ้คนมันมาคนมันอยู่ไสสวนมันนะบ่าว
นี่ถึง
โอ้อยู่เทิงเลย
อยู่เทิงพุ่นเนาะ แล้วก็พักบ่นี่พักบ่ ลงไปสิละไปไกล
โอ้มาหมดเฮือนเลยเนาะ
มาหมดเลย
<laughs> มาหมดเฮือนเลย
ลกได้จากมือเลยนะบ่าว มื้อนี้แหละ หากะลกมื้อนี้เนาะ ขายโลเท่าไรเดี๋ยวนี้ 1,500 1,500เขามาเอาฮอดพี่บ่ โอ้ถือว่าผู้มาเอานี่ก็ เก่งเติบเนาะเข้ามาซีในผู้ทางยาก
พาสาวบุญเขาพี่
นี่ลกแต่เช้าพุ่นแล้วเนาะ แต่เช้าแล้วก็มาพักผ่อนนอนอยู่แคมทางเลยครับแล้วก็ จะได้สิเข้าไปบ้านทุกคนชาวบ้านบ้านห้วยแจ๊บเนาะ
ใส่ไปหัวเลย
พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านห้วยแจ๊บท่านผู้ชม
สิมีอันคนอยู่บ่พากันออกมาลกมันนี่แหละ
อยู่ในบ้านมีคนอยู่บ่อยู่ในบ้านก่อน
อ๋อมี
มีอยู่เนาะ พากันมาลกมันแต่เช้าเด้ทุกคนก็ อยู่ในป่าในดงเพิ่นก็ยังมีการค้าขาย เนาะพอได้เงินซื้ออยู่ซื้อกิน
เอามาเลยทายก็มีโจกันนั่นเอ้า
<laughs> เอ้าชาวไทย นี่ลูกหลานอยู่นี่เอาขนมให้เพิ่นกินนะ น้องน้อยเขามาพบเดี๋ยวนี้ สอน เฮาเห็นอยู่นี่แหละ <laughs> สอนให้เพิ่นนบก่อนเด้อ นี่พ่อใหญ่บันเวลาเอาขนมให้แล้วนบเด้อ
เดี๋ยวนี้เอาเด้อลูก เห็นบ่นบมาเด้อวันนี้ เห็นบ่
โกโก้โกโก้
เห็นบ่คนนี่
เออมานะมานะ
เห็น
เออ
นี่ลูกเออนบเอา เอานบมาล่ะเออ
ชื่อไว้เด้อ
เอาแนวลูก เออ
เออแฮงคักเพิ่นนี่
เออ นี่
ส่งผม
มามาลูกมา ทำไม เออนบเอา นะเออ
นี่แจกขนมอยู่กลางป่ากลางดงนะเนาะ
มาพบพี่น้องเพิ่นกำลังพักผ่อนจากการลกมัน
ทำไมลูกทำไม ไม่ได้เอาเลยนี่ เออนี
เมื่อ
่
พอดีแจกขนมเลย
แล้วบ่
แล้ว
พอได้กินขนมเนาะ ของฝากของต้อนเล็กๆน้อยๆ
โอ้คุณนั้นได้บ่ ได้แล้วบ่
ยัง
อยากมาเอาลูก เอาไปให้น้องเนาะคุณน้องพี่ตาเอามาเอา ไม่เอาลูก เออ
เราก็เมื่อยแต่นบแล้วผู้นี้นะ
นบเอาไปให้น้องเดสวิตหัน
นี่เราก็พ่อเอากับพ่อได้มีของติดไม้ติดมือดีกว่าบ่มีเนาะ
นั่นนี่หลาน
บ้านหนาวก็
แม่มวยคนมั่นก็ได้กินขนมเนาะ
ผู้ใหญ่เด้อครับ
เออ
ไว้
บ่ผู้ใหญ่อันนั้นก็ย่าให้
ไว้ให้น้องน้อยพุ่นเนาะ
น้องๆน้อยเอา
ใหญ่ก็ใหญ่แล้ว นี่มาให้มันใหญ่ถึงหน่อย
ให้น้องน้อยเอาบอกผู้ใหญ่นี่บ่ไกลก็ฮอดบ้านเพิ่นแล้วท่านผู้ชม
ลงคอยนี่เนาะ ลงไปคอยนี่ก็ฮอดบ้านเพิ่น
นี่พากันได้ขนมมาละ
ไปเอาเดินทางต่อเนาะ
อ่า
เอา
ได้ยังกินมื้อนี้ซะกินแล้วบ่ข้าวเช้า
กินข้าวบ่แล้วนะ
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศตามทางพี่น้องระหว่างการเดินทางไปหมู่บ้าน
นี่กินพักผ่อนยังบ่ได้กินข้าวเพลนเนาะ
เห็นประชาชนเห็นพ่อแม่พี่น้องเพิ่น
กินแล้วข้าว
นั่งเต็มทางอยู่
กินแต่ข้าวเช้าเนาะ
ก็เลยลงไปแวะถามแล้วก็แจกยายขนมให้เด็กน้อย
เออยังบ่ฮอด 10 โมง 11 โมง
พวกเพิ่นกำลังพักผ่อนจากการ ลกมัน
พักผ่อนก่อนเพิ่นว่า
เอาบัดนี้พวกเรากับทีมงานก็สิเดินทางต่อไปฮอดหมู่บ้านของเพิ่น
นี่เสียง
แล้วก็ต่อไปอีกจนสุดมื้อนี้จักสิค่ำสิมืดอยู่ไสก็ไปเบิ่งไปติดตามชมนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้องตอนนี้เราก็เดินทางมาฮอดหมู่บ้านของเพิ่นแล้วหมู่บ้านละเจ็ด นี่แหละหมู่บ้านละเจ็ดนี่ เราก็สิคอยเก็บภาพบรรยากาศของหมู่บ้านมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
เท่าไปแต่ก่อน มันตายแล้วนะจะเห็น79 ปีปี2023เนี่ยเอา ตัวขึ้นน่ะเฮือนเท่า
เรือนซานบ้านซ่องของเพิ่นพี่น้อง
เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนถ่ายคลิปในบ้านก่อน โอ้แดดฮ้อนเด้หมวกบ่ได้มาบ่
ປະຊາຊົນເພິ່ນກໍບໍ່ຄ່ອຍຢູ່ບ້ານເນາະພີ່ນ້ອງ ຄືເຮົາເຫັນນັ້ນແຫຼະ ພວກເພິ່ນອອກໄປກົ່ນມັນ ເຫຼືອຢູ່ກໍບໍ່ຫຼາຍໃນເຮືອນ ກໍເປັນບາງຫຼັງຄາເທົ່ານັ້ນ. ນີ້ກໍເປັນອີກມຸມຂອງໝູ່ບ້ານ ບ້ານລະຈັດພີ່ນ້ອງ ເປັນນ້ຳຫ້ວຍຕັດກາງໝູ່ບ້ານ. ໂອ້ ໝາພີ່ນ້ອງ. ນັ້ນເປັນເລົ້າ ເລົ້າເຂົ້າພີ່ນ້ອງ. ປີນີ້ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເກັບກ່ຽວບໍ່? ນີ້ກໍເປັນການສານຜ້າກະແຕໄວ້ເຮັດເຂົ້າ ເລົ້າເຂົ້າ. ແມ່ອອນກັບນາວມາ ແມ່ອອນກັບນາວ ດົງໄໝນະ ແລ້ວເປະໄໝປະຈະລະ ປະດົມ ເພິ່ນຢູ່ເຮືອນຄົນດຽວ. ແມ່ອອນມານະໄໝ. ເອົານະ ອ້າຍອອນແກ້ວນະ. ເອົາ ສະໂກະໄວ້ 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 ດັງສະໂກະ. ເອົາ ເອົານີ້ ນ້ອງເພິ່ນຍັງບໍ່ຮູ້ນະ. ເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງງຽບໆເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະຊ່ວງນີ້ເປັນຊ່ວງໜ້າມັນ ພວກເພິ່ນໄປຫາກົ່ນມັນ ເປັນຊ່ວງມັນເປັນລາຄາ.
ນີ້ຄົນຢູ່ບໍ່ຫຼັງນີ້? โอ้ เพิ่นนอนລະ. ເຮືອນເພິ່ນນ້ອຍໆ ມຸງດ້ວຍຫຍ້າພີ່ນ້ອງ ງາມໄປອີກແບບ. ເຮືອນ ໝູ່ບ້ານນີ້ ໝູ່ບ້ານເຂດນີ້ຍັງບໍ່ມີໄฟຟ້າໃຊ້ ພວກເພິ່ນຍັງໃຊ້ໂຊລາເຊວຢູ່. ໂອ້ ເພິ່ນຕາກເຂົ້າໄວ້ ເພິ່ນຕາກເຂົ້າໄວ້ໃສ່ກະດົງພັດ. ບ້ານລະເຈັດເປັນໝູ່ບ້ານທີ່ຢູ່ໃນກາງພູເຂົາ ເສັ້ນທາງເຂົ້າມາກະໄກເຕີບພີ່ນ້ອງ. ເປັນໝູ່ບ້ານທີ່ບໍ່ມີໄຟຟ້າໃຊ້ ບໍ່ມີໄຟຟ້າ ບໍ່ມີສັນຍານໂທລະສັບ. ຖະໜົນຫົນທາງກະແມ່ນໄດ້ເຮັດຂຶ້ນມາເອງ. ໝູ່ບ້ານນີ້ມີຜົນລະປູກຫຼາຍ ມີໝາກສົ້ມໂອ ມີໝາກມີ້ ມີໝາກພ້າວ ໝາກຂາມ. ໝູ່ບ້ານນີ້ອຸດົມສົມບູນຫຼາຍ ປູກໝາກໄມ້ໄດ້ໝົດທຸກຢ່າງເລີຍ.
ນີ້ຫົນທາງນີ້ກໍໜ້າຈະຂຸດເອົາພີ່ນ້ອງ. ການສັນຈອນພວກເພິ່ນກໍໃຊ້ລົດຈັກເປັນຍານພາຫະນະ.
แน่ปะเทาเนี่ยจะสูบยาเพียงนั้นน่ะจะบังนะ ห้ามเขาคอในชาวพันธุ์เขามีเงินเท่าแก่แล้ว แต่ห้ามนะเจ้า ชูนายโอเคกับกี้กับแชมมันกี้แต่ชนะกี้เจ้ากี้ ไปเอามันชูละแกเชื่อยอมมาพระเจ้าไอ้ชรอวอกไอ้จีน ช่องไม้เขา
ลูกจะได้เมียไหม อยากถามนั้น คนอันนั้นมันก็
ตำสามคนได้บ่เนาะ?
เฮา
บ่รอดดอก ตำสามคนบ่เข้าใจ
ได้อยู่ ได้ ได้อยู่ ได้
กลอกไปหน้าเตะตะบืน ไปหน้าเตะ
ได้บ่? อ่ะ เจ้าเอาตัวนี้ เจ้าเอาตัวนี้
กลอกไปหน้าเตะตะบืน เตะบ่ ไปหน้า ดังเตะไง กลอกไปหน้า
ต้องเอาไฟลงก่อน
มวย
เอาเบิ่ง อ่ะ <laughs> บ่ได้ลงอยู่ <laughs> มีได้เกิน สามนี่บ่ได้ สาวไทยแบบบ่เคยหั้นนะ คันสองเลย
มันต้องมีจังหวะนับในใจ
นางน้อยนี่จื่อได้จังหวะว่าสาวไทยสิลงนำนี่ ที่แบบ
เราปิ้นอันนั้นนะ เราเคยบิดอันสาก
เราบิด มันสาวไทยมันต้องจับเลยนี่ เดี๋ยวลงสามเบิ่งอีกก่อน
เอาเนาะ ตามไปนะเนาะ อย่าหยุดเด้อ ไปเลย
น้องจื่อเด้อ น้องคนนี้นะ
ພໍແລ້ວ ພໍແລ້ວ ບໍ່ນັ້ນດອກ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ໄຫວ ໝູແພ້ເຂົານ້ອງ ເຂົານ້ອງແບບວ່າຈື່ຈັງຫວະອີ່ຫຼີ ເຂົາເຈົ້າຈື່ຈັງຫວະ. ມາ ມາຖ່າຍຮູບໄດ້ບໍ່ເຈ້? ອ່ະ ຖ່າຍຮູບກັບນ້ອງ.
ຖ່າຍຮູບກັບມັນ.
ເອົາທາງນີ້ບໍ່?
ເອົາເນາະພີ່ນ້ອງ ນີ້ກະເປັນບັນຍາກາດທີ່ບ່າວສິດ ແລະ ທີມງານມາເລາະມາຊົມມາຖ່າຍເກັບກຳໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເລາະເບິ່ງ. ນີ້ກໍເປັນໝູ່ບ້ານຊົນນະບົด หมู่บ้านลึกลับที่อยู่กลางป่ากลางเขา นี่ก็เป็นหมู่บ้านละจัด หมู่บ้านที่อยู่ในเขตเมืองเซโปน แขวงสะหวันนะเขต นี่ก็เป็นບ່ອນທີ່ວ່າພວກເຮົາມາພົບເປັນບ້ານທຳອິດ ແລະ ຍັງອີກມີບ້ານຕໍ່ໄປ. ເອົາ EP ນີ້ຂໍຈົບລົງພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນ. ເຮົາຍັງຊິໄດ້ໄປຕໍ່ບ້ານຕໍ່ໄປ ແລະ ໄປຫາເກັບກຳໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງວ່າຊິມີບ້ານໃດບ້ານໃດແດ່ ຈັກບ້ານຈັກໝູ່ບ້ານຢູ່ໃນເຂດນີ້. ເອົາ ຄລິບນີ້ບ່າວສິດຂໍຈົບລົງພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນ. ສະບາຍດີ.